มวลชนกำลังลงและขึ้นเรือ ร้านนี้เป็นร้านแรกที่เราจะลิ้มลองกันในค่ำคืนแรก สมาชิกที่กินอาหารมื้อแรกร่วมกันในวันนี้
เออ
สลัด potato eggplant เมนูอีกอย่างพริกไส้ชีส เราสั่งปลานะคะ ปลาเผา คล้ายๆปลา เรคคอร์ดวิดีโอนี่คือเมนูของเอ็ม
หมูอบ
แต่ชื่อภาษากรีซว่าอะไร
ไม่รู้ ขณะนี้เราอยู่ที่กลาง square ของเกาะโฟนี่นะครับ ซึ่งเราจะรอดูเขาเต้นรำชาวเกาะรำระบำชาวเกาะให้ดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่มาเลย นี่คือบรรยากาศรอบๆของ square นะครับ มีร้านอาหาร มีตรงกลาง คืออนุสาวรีย์อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็คนเยอะเลย
Θα μπω μέσα στη βαρκά μου, στους φούρνους για να πάω. Και κάτω από το πλάτανο το ψάρι μου να φάω. Και κάτω από το πλάτανο το ψάρι μου να φάω. Το καριωτικό χορό, πως τον αγαπώ εγώ.
วันนี้ตอนกลางวันเราเดินสำรวจที่เกาะ Fourni กัน ซึ่งช่วงกลางวันแตกต่างกับเมื่อคืนที่เรามากินอาหาร ตอนกลางวันนี้เงียบกริบ ไม่มีคนมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน แต่ถ้าตอนเย็นคนก็จะออกมาเดินมานั่งเล่น ชิลๆหน้าบ้าน ด้านหน้าของเราไกลๆนู่นจะเป็นทะเล
ฮัลโหล ฮัลโหลตอนนี้เรายืนอยู่ที่
ฮัลโหล ท่าท่าเรือ
ท่าเรือของเกาะ Fourni นะครับ ตอนนี้เรามองลงไปในน้ำน้ำใสมากเลย ไม่มีทรายแต่ว่าเป็นก้อนหินแล้วก็มองเห็นปลาด้วยครับ
เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ ทางนี้มีปลาตัวใหญ่
นี่คือมุมยอดนิยมของเกาะ Fourni นะครับ เป็นมุมที่เป็นท่าเรือของเกาะ Fourni มีเรือมาจอดหลายลำทั้งเรือใบแล้วก็เรือหาปลา แล้วข้างๆที่ท่าจอดเรือก็จะมีหาดทรายนะครับ ให้สามารถเล่นน้ำได้ แต่ว่าไม่น่าจะใช่หาดทรายที่ละเอียดนะครับ เป็นหาดหินมากกว่า แต่น้ำใสมากเลย แล้วก็เย็นด้วย ไม่รู้ ตอนนี้เขากำลังเตรียมเบ็ดให้กับผู้ร่วมกิจกรรมนะครับ จะเป็นเบ็ดแบบกลมๆ แล้วก็มีตุ้มถ่วงน้ำหนัก แล้วก็จะมีตะขออยู่สองอัน ต้องเตรียมให้ครบทุกคนเลย เดี๋ยวเราจะใช้ไอ้เบ็ดนี่แหละไปตกปลากัน
ค่ำคืนนี้เรามาสนุกกับกิจกรรมตกปลากัน
แต่เราทำบาปไม่ขึ้น
แต่เนื่องจากว่าเราทำบาปไม่ขึ้น เรายังตกไม่ได้เลยสักตัว เรือที่จะพาเราไปยังเกาะข้างหน้ากำลังแล่นเข้ามาแล้ว ดูน้ำทะเลกันอีกรอบ ข้างล่างจะเป็นหิน ของทั้งปลาเล็กปลาน้อยเยอะแยะเลย สมาชิกที่จะไปกับเราในวันนี้ แอน ตอนนี้เรือกำลังพาเรามุ่งไปที่เกาะข้างหน้า เรากำลังจากเกาะ ข้างหน้าคือหาดที่เราจะไปกัน
วันนี้วันที่สามของการเรียน Summer School นะครับ วันนี้เราออกมาที่ ห้องเรียนนอกสถานที่นะครับ เรามาเรียนวิธีการว่ายน้ำและการนอนอาบแดดของฝรั่ง นักนักเรียนบางคน ลงไปทดสอบการว่ายน้ำแล้วนะครับ อยู่ใน ทะเลที่ใสมาก นี่ ส่วนบางคนก็ทำกิจกรรมอื่นๆนะครับ อย่างเช่น นอนอาบแดดแล้วก็มีตีปิงปอง ปิงปองทะเล
สำเร็จ
ไม่ตอนเดินก็ได้
สภาพคนกำลังเดินขึ้นเกาะ
คิดว่ามันไม่ ไม่สูงหรือไงดูข้างล่างสิ เหนื่อยนะนี่
แต่มันเหนื่อยมาก
ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นเกาะไปที่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะ
ในที่สุดเราก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งของเกาะเราจะเห็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง เห็นไหมเขาผู้หญิงกับผู้ชายอุ้มปลาตัวใหญ่ขึ้นมา ท่าทางจะหลายสิบกิโลมากเลย
Να, φωτογραφία. Μεγάλο ψάρι.
เออ
Ψηφία.
มาดูปลากัน Very big.
Σου λέω το σαμιτάκι, ε.
กำลังเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ภูเขาจากหมู่บ้านที่เราข้ามมา จากเกาะแห่งนี้เราจะมองไปเห็นโรนี่อยู่ข้างหน้า เรากำลังเดินทางกลับกันแล้ว
So but it's not possible to go in
ตรงที่ที่
five or six
เขาปล่อยเราลงให้ว่ายน้ำ กิจกรรมอีกอย่างของการมาเกาะนี้ นอกจากว่ายน้ำเดินบนเกาะแล้วก็ยังมีตกปลา อันนี้ปารีสกำลังตกปลา มารัวกำลังตกปลา วันนี้เธอตกได้สามตัวแล้ว
Still alive, bro. Yeah, you, you are the fisher. Not, not this guy. Come
Το ψάρι που πιάσατε.
One, two.
Τι θα πιείτε, δεν μου είπατε? Μπυρίτσες, κρασάκια, αναψυκτικά, τι θέλετε;
หลังจากเลิกเรียนในเย็นวันพฤหัส เราก็จะเดินสำรวจที่เกาะโฟร์นี่กัน เริ่มจากบันไดทางขึ้นใกล้ๆที่พักของเรา จะมีดอกลำโพงแล้วก็ดอกเฟื่องฟ้าสีชมพูเข้มสวยงาม เราเดินขึ้นมาเรื่อยๆ
ตอนนี้เพิ่งสูงจากที่พักเราประมาณ ห้าสิบ เมตร
โอ้ฝั่งตรงข้ามเห็นทะเลภูเขา พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน กำลังมีเรือเฟอร์รี่ลำใหญ่เข้ามาจอดที่เกาะโฟร์นี่ เรือกำลังถอยเพื่อเทียบฝั่ง แล้วคนก็จะลงแล้วก็ขึ้นเรือกันอ่าเขาเอาสะพานของเรือลงแล้วคนจากข้างในเรือก็เดินลงมา คนจากบนเกาะก็เดินขึ้นเรือไปบรรยากาศยามเช้าหกโมงเช้าของวันเสาร์ที่เรากำลังจะเดินทางกลับไปขึ้นเรือเพื่อจะจะมุ่งหน้าจากเกาะโฟร์นี่ไปที่ซาโมส
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่บนเรือ เรือของเรากำลังออกจากเกาะโฟร์นี่ ตอนนี้กำลังถึงเวลาต้องล่ำลากันแล้ว